ความดีอ่ะ มันทำยาก บาปนะมันทำง่าย ก็หมายถึงว่าเรามีแรง ไปทำอยู่กับกองทุกข์กองบาป เวลามีเรื่องมีปัญหาอะไร โอ้จะไวมากๆ ความโกรธความโมโห นะ ความไม่ถูกไอ้ไม่พอใจกาย ไม่สบายกายไม่สบายใจมันจะเกิดขึ้นเลย ภาษาชาวบ้านเรียกว่าร้อนกายร้อนใจ บางทีแดดไม่ร้อนแต่ใจมันร้อนนะนะ เออ ฉะนั้นแล้วก็ ต้องฝึกฝนกันเตรียมตัวกัน อย่าไปติดอยู่กับท้องเรื่องปัญหา ท้องเรื่องปัญหาไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ก็ไม่ได้ตายไป สุขก็ไม่ได้ตายไป เรานี่แหละ ที่จะต้องตาย จะสร้างเอาไว้ร้อยล้านพันล้าน มันจะไปกับเราไหม โอ้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆบ้านจะไปกับเราไหม หน้าที่การงาน ลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง เคยเห็นใครไปกับคนตายมั่ง เออ นั่น เห็นไหม ฉะนั้นอย่าไปติดอยู่กับเหตุการณ์ เวลา พ่อมีเรื่องเราก็ต้องไม่ติดอยู่กับเหตุการณ์ ถ้าคนมีสติก็จะอยู่กับสติ ตั้งสติ สงบจิตใจ เมื่อตั้งสติสงบจิตใจแล้ว ถ้าเราไปเอาศีลเอาทานเอาภาวนามาใส่ เราจะเห็น ว่าเออนี่กรรมของพ่อ ถ้าเราไปติดอยู่กับเหตุการณ์ เราก็ไปรับกรรมของพ่อเป็นทุกข์กับพ่ออีก ถ้าเป็นแม่เป็นทุกข์กับแม่อีก เป็นลูกทุกข์กับลูกอีก ลืมไปว่าทุกอย่างล้วนแต่เป็น บุญกรรมของทุกคน ถ้าคนมีสติ เขาก็จะสงบ เอาทานเอาศีลเอาภาวนา พอเห็นพ่อเป็นทุกข์แผ่เมตตาให้พ่อ เห็นแม่เป็นทุกข์แผ่เมตตาให้แม่ เห็นลูกเป็นทุกข์แผ่เมตตาให้ลูก โอ้เห็นไหม บุญก็ได้ กรรมก็ไม่ต้องไปแบกไปหาม นี่ ถ้าเราไปเห็นกรรมของพ่อของแม่ของลูกแล้วไปเป็นทุกข์ บุญจะได้ไหม แบกกรรมอีกต่างหากนะ โอ้โบราณเขาถึงบอกว่าการเลี้ยงลูกนี่ก็เหมือนติดคุกนั่นแหละ การเลี้ยงหลานก็เหมือนติดตารางนั่นแหละ นะ จะไปวัดก็ห่วงลูกห่วงหลาน จะไปวัดก็ห่วงบ้านห่วงช่อง